บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ในเวลานี้เหล่าขุนนางที่อยู่ในท้องพระโรงต่างก็มิรู้ว่าควรใช้คำใดมาบรรยายความรู้สึกภายในใจที่เกิดขึ้นในยามนี้ของตนเอง การกระทำของจ้าวเฉินในแต่ละครั้งทำให้พวกเขาได้รับความรู้ใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า สิ่งนี้ทำให้พวกเขาทุกคนรู้สึกว่าตนเองคล้ายกับอยู่นอกโลกใบนี้ จ้าวเฉินที่เป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งกลับมีความสามารถมากถึงเพียงนี้ เมื่อครู่หากบอกว่าทุกคนสงสัยในทักษะทางการแพทย์ของจ้าวเฉิน ถ้าเช่นนั้นในเวลานี้ยิ่งไม่มีผู้ใดกล้าสงสัยจ้าวเฉินแม้แต่คนเดียว ทุกคนต่างก็เข้าใจขึ้นมาแล้ว เหตุใดฮองเฮาจางซุนถึงได้ไม่รีบร้อนเปิดเผยสถานะของจ้าวเฉินต่อหน้าพวกเขา ความสามารถเช่นนี้ไม่ว่าจะพูดหรือไม่พูดก็มิได้แตกต่างกัน มิมีปัญหาใดแล้ว รอให้ถ่ายเลือดเสร็จ ข้าจะจ่ายเทียบยาให้สองชุด ช่วงนี้ก็หยุดพักผ่อนอยู่ที่จวนไปก่อน อีกมินานก็หายดี จ้าวเฉินกล่าวกับฉินฉงด้วยรอยยิ้ม จ้าวเฉิน ข้า ฉินหวายอี้อยากกล่าวขอบคุณจ้าวเฉิน ทว่ากลับคล้ายมีอะไรค้างอยู่กลางลำคอ จู่ๆเขาก็คุกเข่าลงตรงหน้าจ้าวเฉิน นี่เจ้าทำอันใดของเจ้า จ้าวเฉินถึงกับขมวดคิ้ว คิดอยากจะดึงฉินหวายอี้ให้ลุกขึ้นยืน ทว่ากลับพบว่าฉินหวายอี้คล้ายกับวัวตัวหนึ่งที่ไม่ว่าจะลากอย่างไรก็ไม่เคลื่อนไหว จ้าวเฉิน ขอบคุณนะ ฉินหวายอี้โขกศีรษะลงบนพื้นต่อหน้าจ้าวเฉิน ดึงเขาขึ้นมา จ้าวเฉินเบี่ยงตัวไปด้านข้างก่อนจะกล่าวกับหลี่รั่วสวง เจ้าหนู เจ้ากำลังทำให้จ้าวเฉินลำบากใจนะ รีบลุกขึ้นเถิด เฉิงเหยาจินดึงฉินหวายอี้ขึ้นมา พลางแย้มยิ้มกล่าว ฉินหวายอี้ขอบตาแดงก่ำ เม้มปากแน่นสนิท เรื่องในวันนี้คงมิมีอันใดแล้ว ฝ่าบาท ถ้าเช่นนั้นเฉาหมิ่นขอทูลลา ทุกท่าน หลังจากนี้อีกสิบวัน ร้านตำราว่างโย่จะเปิดให้บริการแล้ว ขอเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ร้าน จ้าวเฉินกล่าวกับคนอื่นๆ จากนั้นก็เริ่มเก็บของเพื่อเตรียมตัวกลับ แม้ว่าคำกล่าวนี้จะฟังดูไร้มารยาท ทว่ากลับไม่มีผู้ใดโต้แย้งแม้แต่ประโยคเดียว ช้าก่อน หลี่ซือหมินตะโกนโพล่งขึ้นมา จ้าวเฉินหยุดลง ขณะหันกลับมามองหลี่ซือหมิน จ้าวเฉิน การถกวาทีหน้าท้องพระโรงในครานี้ การถกนโยบายทฤษฎีเจ้าชนะฝางสวีหลิง ส่วนการถกยุทธศาสตร์ทัพ แม้ว่าจะพ่ายแพ้ในด่านสุดท้าย แต่เจ้าก็ได้รับการยอมรับจากหลี่จิ้ง จากที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ การสอบช่วงศาสตร์ฤดูในครานี้ เราจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นรองหัวหน้าผู้คุมสอบ รับผิดชอบการสอบภาคศาสตร์ฤดูนี้ ผู้ใดมีความเห็นอันใดอีกหรือไม่ หลี่ซือหมินทรงยืนอยู่กลางท้องพระโรง ตรัสถามทุกคนณที่แห่งนี้ ฝ่าบาททรงพระปรีชาสามารถ เชิญเห็นด้วยพะยะค่ะ ทุกคนต่างตะโกนเสียงดัง ในเวลานี้ยังจะมีใครกล้าไม่เห็นด้วยอีกหรือ จ้าวเฉินเดิมทีคงชนะไปแล้ว แต่ก็ปฏิเสธคำเชิญของหลี่จิ้ง แม้ว่าจะทำให้ทุกคนเหนือความคาดหมาย แต่ตอนนี้กลับไม่มีผู้ใดกล้าคัดค้าน ถึงอย่างไรพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าตนเองจะเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อใด หากสานสัมพันธ์อันดีต่อจ้าวเฉินไว้ไม่แน่เมื่อถึงเวลานั้นจ้าวเฉินอาจจะช่วยเหลือตนเอง นอกจากนี้จ้าวเฉินเองก็เคยช่วยถวายการรักษาให้ฮองเฮาจนหายดีสร้างคุณงามความชอบครั้งใหญ่เราตัดสินใจแล้วเราจะแต่งตั้งจ้าวเฉินเป็นว่านเหนียนเซียนโหได้รับอนุญาตให้เข้าเฝ้าเราได้เป็นพิเศษรวมถึงผ้าไหมอีกหนึ่งร้อยผี ลีซือหมินตรัสขึ้น บรรดาศักดิ์เซียนโหก่อนหน้านี้ก็นับว่าเป็นรางวัลที่ดีแล้ว เพียงแต่การอนุญาตให้เข้าเฝ้าได้เป็นพิเศษเห็นได้ชัดว่านี่เป็นสิ่งที่จักรพรรดิเพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อครู่ ได้รับอนุญาตให้เข้าเฝ้าได้เป็นพิเศษนอกจากคนที่จักรพรรดิโปรดปรานเป็นอย่างมากแล้วคนอื่นๆต่อให้สร้างความดีความชอบมากกว่านี้ก็มิอาจได้รับสิทธิพิเศษเช่นนี้ ความหมายของพระองค์คือจ้าวเฉินสามารถเดินทางมาเข้าเฝ้าจักรพรรดิในวังได้ตามใจปรารถนา จักรพรรดิให้ความสำคัญกับจ้าวเฉินถึงเพียงนี้เชียวหรือ ในเวลานี้มีคนจำนวนมากเริ่มเกิดความคิดตื่นตัวขึ้นแล้ว ยามนี้จ้าวเฉินกลายเป็นคนของเสด็จพ่อแล้วชิงเฉวในใจของเจ้ารู้สึกเยี่ยงไรล่ะหลี่เฉิงเฉียนมองจ้าวเฉินขณะกล่าวกับหลี่ไท เสด็จพี่รู้สึกเยี่ยงไรข้าก็รู้สึกเยี่ยงนั้นหลี่ไทกล่าวเสียงเรียบสีหน้าของเขาอึมครึมลงเล็กน้อย ทั้งเช้าวันนี้เกิดเรื่องขึ้นมากเกินไปแล้วหัวใจดวงน้อยๆของข้าดวงนี้จวนจะรับมิไหว ภายในโรงเตี๊ยมเฉิงชูโม่นั่งพิงข้างเสาบัดนี้เขานั่งเป็นอัมพาตอยู่บนพื้นแล้ว วันนี้เขาเหงื่อออกแทนจ้าวเฉินจริงๆแต่ก็เป็นอีกครั้งที่จ้าวเฉินทำให้เขาได้เปิดหูเปิดตา แม้จะเผชิญหน้ากับบุคคลอย่างฝางสวีหลิงเขาก็ยังตอบคำถามได้ไหลลื่น ยากเกินกว่าจะจินตนาการจริงๆพี่ชายเจ้าบอกข้ามาเดี๋ยวนี้เจ้าลอบอ่านตำราอยู่ตลอดใช่หรือไม่ เฉิงฉูโม่มองจ้าวเฉินเอ่ยถามด้วยความสงสัยใคร่รู้ เปล่าข้ายุ่งจนหัวหมุนเช่นนี้จะมีเวลาอ่านได้เยี่ยงไร จ้าวเฉินมองเฉิงฉูโม่จากนั้นก็ก้มหน้าเขียนตำราในมือต่อ เขายังต้องรีบทำเวลาช่วงนี้เพื่อเขียนตำราให้มากขึ้นอีกสักหน่อย ไม่จริงกระมังยามที่เจ้าตอบคำถามฝางสวีหลิงเหตุใดถึงได้ผ่อนคลายเช่นนั้น อีกข้อคำถามศาสตร์เลขของจางซุนอู่จี้เจ้ากลับตอบออกมาได้โดยไม่ต้องคิดด้วยซ้ำ นอกจากนี้สิบกระบวนทัพใหญ่ตำราประเภทนี้ข้าเองก็มิเคยได้อ่านมาก่อนเจ้าไปเห็นมาจากที่ใด เฉิงชูโม่ดูคล้ายกับเด็กน้อยที่สงสัยก็ไม่ปานเขาถามคำถามออกมาเป็นชุด ออกเรื่องนั้นที่จริงแล้วข้าก็แค่เอ่ยเรื่องไร้สาระทั้งนั้นแหละ จ้าวเฉินตอบโดยไม่ได้เงยหน้า ความลับเหล่านี้ของตนเองเอ่ยออกไปก็ไม่มีใครเชื่อ จ้าวเฉินจึงทำได้เพียงแค่ตอบพอเป็นพิธีไปหนึ่งประโยค โชคดีที่เฉิงฉูโม่ไม่ใช่คนที่ชอบไล่ถามความลับของผู้อื่น เขาจึงมิได้ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเพียงแต่สายตาที่มองจ้าวเฉินกลับยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้น พี่ชายเสี่ยวฉินไหว้วานให้ข้ามาบอกเจ้าหลังจากนี้เจ้าคือพี่ชายคนสนิทที่สุดของเขามิว่าเจ้าจะทำสิ่งใดเขาจะยืนหยัดเคียงข้างเจ้า เกลียดหน้าชะมัดก่อนหน้านี้ข้าต่างหากล่ะคือพี่ชายที่เขาสนิทมากที่สุด เฉิงชูโม่เดินเข้ามาจากนั้นก็ฟุบลงบนโต๊ะคิดเงินมองจ้าวเฉินด้วยท่าทางขมขื่น พวกเราสามคนก็เป็นพี่น้องกันมาโดยตลอดแล้วไม่ใช่หรือ จ้าวเฉินวางพู่กันในมือพลางกล่าวด้วยรอยยิ้ม เฮ้อเฮ้อเจ้าเอ๋ยเช่นนี้ข้าเองก็เบาใจวันนี้ข้าตื่นตระหนกตกใจอยู่นานชักจะเหนื่อยแล้วด้วยงั้นข้าขอตัวกลับไปพักผ่อนก่อนนะ พรุ่งนี้ข้าจะมาช่วยเจ้าดูพริกเหล่านั้นใหม่ เฉิงชูโม่กล่าวเคล้ารอยยิ้มเขายกแขนบิดขี้เกียจขณะกล่าวกับจ้าวเฉิน ไปเถิดพักผ่อนให้เต็มที่วันพรุ่งพวกเราไปดูอาการของท่านลุงฉินสักหน่อยการสอบภาคศาสตร์ฤดูกำลังจะมาถึงแล้วข้ายังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเจ้า จ้าวเฉินพยักหน้า แน่นอนวันพรุ่งข้าจะมาใหม่ เฉิงชูโม่กล่าวเคล้ารอยยิ้มเขาโบกมือลาจ้าวเฉินก่อนจะเดินออกจากโรงเตี๊ยมไป คุณชายคุณชาย เฉิงชูโม่เพิ่งจะเดินออกไปจ้าวเฉินก็ได้ยินเสียงของฝูปอดังออกมาจากด้านหลัง จ้าวเฉินเงยหน้าขึ้นก็พบว่าฝูปอเดินเข้ามาด้านในโรงเตี๊ยมด้วยความตื่นเต้น คุณชายที่หน้าประตูเมืองมีปิดประกาศแล้ว ฝูปอดึงมือจ้าวเฉินอีกทั้งยังกล่าวสิ่งที่ทำให้จ้าวเฉินเกิดความงุนงง ลุงฝูเกิดอันใดขึ้น จ้าวเฉินวางพู่กันในมือก่อนจะดึงมือฝูปอให้นั่งลงข้างๆคุณชายเมื่อครู่ตอนที่ข้ากับหมอสวีเดินผ่านประตูเมืองข้าเห็นข่าวที่คุณชายได้รับการแต่งตั้งให้เป็นว่านเหนียนเซียนโหทั้งยังได้รับพระราชานุญาตให้เข้าออกราชวังได้ด้วย คุณชายคนคนนั้นคือคุณชายใช่หรือไม่ ฟูปอจับมือจ้าวเฉินสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวัง เมื่อครู่ทันทีที่เขาเห็นชื่อของจ้าวเฉินอยู่บนแผ่นป้ายประกาศบนประตูเมืองเขาก็รีบกลับมาทันที หมอสวีเองก็โน้มน้าวให้เขาเดินช้าลงหน่อยทว่าฝูปอกลับรีบบึ่งกลับมา เป็นข้าเองนี่ข้าก็เพิ่งกลับมาจากวังมิใช่หรืออย่างไร จ้าวเฉินรินน้ำชาให้ฝูปอพลางพยักหน้าเคล้ารอยยิ้ม ฮ่าฮ่าข้ารู้อยู่แล้วล่ะคุณชายของข้าเก่งกาจที่สุดว่านเหนียนเซียนโหมีคนมากมายปรารถนาแต่กลับไม่มีผู้ใดทำสิ่งนี้ได้สำเร็จคุณชายกลับได้รับตำแหน่งนี้ตั้งแต่อายุยังน้อยหลังจากนี้ย่อมมีอนาคตอันไร้ขีดจำกัดเป็นแน่ จะต้องมีนางบนสวงสวรรค์ที่อวยพรให้คุณชายเป็นแน่ ฟูปอจิบชาไปหนึ่งคำเสียงของเขาดูตื่นเต้นไปหน่อยจึงพลาดสำลัก ลุงฝูช้าๆลงหน่อยจ้าวเฉินมีอนาคตหลังจากนี้ท่านก็ไม่ต้องกังวลสิ่งใดแล้ว จ้าวเฉินลูบหลังให้ฝูปอเบาๆพลางกล่าวปลอบใจ ครั้นเห็นรอยยิ้มประดับทั่วใบหน้าฝูปอจ้าวเฉินก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ต่างหากล่ะที่ทำให้เขามีความสุขมากกว่าการได้รับตำแหน่ง อธิบายเพิ่มเติม พีคือลักษณะนามของผ้าหนึ่งพับ จบบทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า